เรียนไปก่อน ต้นไฟต้นต้นกลางไฟว่าว่ารู้เรื่อง
ค่ะ
ส่งลงไปเรียน
ทางทางนำเรียนท่านผู้ว่าไปแล้วเพราะว่าเขาส่งหนังสือเชิญท่านผู้ว่ามาแล้ว หนังสือ
เรื่องการแจ้งพิมพ์ทราบก็แจ้งพิมพ์ไปแล้วนะฮะขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมประชุมนะครับ มีใครจะแก้ไขวาระประชุมไหมฮะแจ้งเวียนไปแล้วใช่ไหม ครับไปวาระที่สามนะท่านท่านครับ
ในวาระที่ สามจุดหนึ่ง นะครับ จะเป็นผลดำเนินการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนประจำปี
อันนี้อันนี้ของปีหกเจ็ดถูกไหมฮะ โอเค
เป็นหลักหมื่นบางตัวก็หลักพันท่านครับ ถ้าอาหารค่อนข้างที่จะค่าใช้จ่ายสูงครับ แต่เราก็จะอันนี้ให้บริการฟรีสำหรับผู้ประกอบการชุมชน การทดสอบจะอยู่ที่ส่วนกลางครับ แล้วเขาก็จัดแผนให้แต่ละจังหวัดลงมาครับ
ไม่ผ่านเนี่ยสามารถ เออ ได้ใช่ไหม
กำหนดว่าหนึ่งรายอะครับท่านข้อกำหนดก็คือหนึ่งรายห้ามห้ามขอเกินสามสิบพันต่อปี
ห้ามห้ามขออะไรนะ ก็คือเข้าใจไอ้กระจายอะเข้าใจแต่ว่าสมมติว่าถ้ามันไม่ถึงอย่างที่ท่านท่านการบอกอะ
รับรองและก็ข้อสุดท้ายคือยังไม่ได้รับคำตอบ รวมแล้วทั้งห้าข้อนี้มันห้าสิบถูกไหมครับ ที่ไม่ ประเด็นที่ เอ่อไม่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 ผ่านประเด็นที่สี่และห้า ประเด็น
แล้วพอปุ๊บพอผลทดสอบกลับมาปั๊บเนี่ย ประชุมก็เปิดประชุมได้เลยเปิดประชุมให้เขาได้
ขออนุญาตวาระที่ สามจุดสาม นะครับ จะเป็น หกสิบสี่ ครับ ในส่วนของขั้นตอน การดำเนินงานนะครับ ในเรื่องของการบ่งชี้การมีส่วนได้เสีย
เบาหวานไม่ได้ไขมัน ทางนู้นน่ะที่ไม่ใช่ทางทางแอดทางอะไร คำว่าผ่านสีฟ้านั่นคือที่ประชุมครั้งนี้ถูกไหม
เกณฑ์ที่กำหนดครับ
ขยายให้กรรมการท่านท่าน
คุณบอกโตสีอะไร
เรื่องของสีนะครับ ในเรื่องของกลิ่นรสนะครับ ลักษณะเนื้อสัมผัส สิ่งแปลก